นี่มันรถของสกุลหนิงนี่นา ทำไมล่ะ พวกเราก็ถอนตัวออกมาจากการแย่งชิงไม่ได้วุ่นวายอะไรกับพวกเขาอีกแล้วนี่ บ้าที่สุดพวกมันวางยารถเอาไว้เบรกใช้การไม่ได้ ประตูก็เปิดไม่ออกด้วย เสี่ยวเปยมีชีวิตอยู่ต่อไปให้ได้นะลูก สิบสามปีต่อมา หลงเฉิงบัญชีเมื่อสิบสามปีก่อนถึงเวลาชำระ สันหนิงเปยกลับมาแล้ว โอ๊ยตายไม่มีตาหรือไงกันยะ เอ๋ คุณทรายเหลียงรองเท้า limited รุ่นใหม่ล่าสุดที่คุณทรายเพิ่งซื้อให้สัน เพิ่งใส่ได้ครั้งเดียวก็โดนไอเด็กง่างนี้เหยียบสกปรกหมดเลย ขอโทษครับขอโทษครับแกยังเด็กไม่รู้เรื่องอะไรผมจะชดใช้ให้ครับไว้ทุเรศอย่างกับผีอย่าเข้ามาใกล้นะ ชดใช้อย่างนั้นหรอรู้หรือเปล่าว่ารองเท้าคู่นี้ราคาเท่าไหร่ต่อให้หั่นอวัยวะแกไปขายครบทุกชิ้นยังชดใช้ได้ไม่พอเลย โยนมันลงน้ำเป็นอาหารปลาไปครับ ใครกล้าแตะต้องเขาก็เข้ามาลองดู แกเป็นใครรู้หรือเปล่าว่าสันเหลียงอิงคนนี้เป็นใครหลงเฉิงมันถิ่นของใครแกไม่รู้เหรอ แล้วรู้หรือเปล่าว่าเขาเป็นใคร ไอ้แก่นั่นน่ะนะสันจำเป็นต้องสนด้วยเหรอ เขาเป็นนักดับเพลิงรอยแผลเป็นบนหน้าเขาคือร่องรอยแห่งเกียรติยศ ในวันที่ไฟลุกไหม้หลงเฉิงเขาคนนี้แหละที่ช่วยชีวิตผู้คนเอาไว้นับไม่ถ้วนแต่วันนี้กลับโดนพวกแกดูถูก แกกล้าดียังไง ในหลงเฉิงไม่มีใครแตะต้องฉันได้เพราะฉันเป็นคนของสกุลเหลียง สกุลเหลียงใหญ่มากเหรอ หลงเฉิงตกต่ำลงมากจริงๆฉันจะทำให้แกได้เห็นแล้วกันว่าอะไรคืออำนาจที่แท้จริง รอก่อนเถอะคนของฉันมากันแล้วลงเรือมาเมื่อไหร่แกตายแน่ แน่จริงก็ลงมาสิวะนายน้อยฉันจะให้แกได้รู้ฤทธิเดชของสกุลเหลียง เกิดอะไรขึ้นพวกนั้นใครเบาครับนายน้อยสัญลักษณ์เหมือนจะเป็นดาบอองเหนือนะครับ องค์กรเทียนเปย ยินดีต้อนรับกลับมาของผู้บัญชาการ ฉันเป็นคนธรรมดาไม่มียศถาบรรดาศักดิ์เรียกชื่อเฉยๆก็พอ ไม่ได้ครับกฎระเบียบไม่อาจละเมิดใครกันจะกล้าเรียกชื่อของท่านตรงๆ เสี่ยวมู่เฉินคิดไม่ถึงว่าวันนี้นายจะมารับฉันเหมือนจะล่วงเขตมาแล้วนะ ล่วงก็ล่วงไปเถอะครับผู้บัญชาการกลับมาไม่ได้เจอปัญหาอะไรใช่ไหมครับ เห็นคนนั้นบอกว่าในหลงเฉิงไม่มีใครแต่ต้องเขาด้วยละ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนต้องมีเรื่องเข้าใจผิดกันแน่ๆ ก็ให้เข้าใจผิดกันต่อไปอย่างนั้นแหละ คนอื่นไม่เกี่ยวเหลี่ยงอีคนเดียวไว้ชีวิตด้วยเถอะ คุณย่าพวกเรารอมาครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะเจ้าคนนี้มาดเยอะเกินไปหน่อยแล้วหรือเปล่า คู่มั่นบ้าอะไรปล่อยให้ผู้ใหญ่กับผู้หญิงมาล้อหนูไปก่อนละ ถ้ากล้าไปย่าจะตีให้น่องลาย มาแล้วเขามาแล้วครับ ไปเร็วสิงเหอเขามาถึงแล้วค่อยๆสิคุณย่า มูเฉินนี่มันเกินไปแล้วนะแต่ละคนมีขอบเขตปฏิบัติหน้าที่ของตัวเองชัดเจนห้ามล้ำเส้นอย่างเด็ดขาดใครฝืนกฎต้องถูกรายงานความผิดร้ายแรง เทียนเป่ยเหนือหูมู่เฉินมือดาบกองกลางจางจงหยวนพวกเขามากันหมดเลย ไม่ได้เจอกันนานเลยนะเสี่ยวจงหยวนนี่กำลังจะรายงานความผิดใครเหรอ ผู้บัญชาการเทียนจงกลางจางจงหยวนยินดีต้อนรับกลับมาของเจิ้นเป่ยอ๋องพวกเราเป็นผู้บัญชาการเหมือนกันนะอย่านอบน้อมขนาดนี้สิ พวกเราทุกคนพร้อมรับใช้ท่านครับโอเค โธ่เป่ยอ๋องของย่าทำไมผอมลงไปเยอะขนาดนี้ล่ะลูก คุณย่ามาขึ้นรถกลับบ้านกับย่าเดี๋ยวก่อนครับคุณย่า มูเสินกับหัวเปยจงหยวนนายมากับฉันครับครับ แป๊บเดียวเวลาก็ผ่านไปสิบสามปีเสี่ยวเปยโตเป็นหนุ่มแล้วจริงๆสินะ ตอนนั้นถ้าไม่ได้คุณย่าช่วยปกป้องดูแลเสี่ยวเปยคงตายเป็นผีไปแล้ว จริงสินี่คือซิงเหอจ้าสวัสดีสันซื่อซูซิงเหอ เรื่องงานแต่งงานของเราถ้าเธอไม่เห็นด้วยถอนมั่นได้นะ จริงเหรอ กล้าก็ลองดู คุณย่านี่มันศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะคะมาจับคู่คุมถุงชนให้หนูแบบนี้มันน่าอายจะตาย มันเป็นการมั่นหมายที่ปู่หนิงของแกกับสกุลเราตกลงกันไว้ ใครก็เปลี่ยนแปลงไม่ได้ เว้นแต่ว่าฉันจะตายแล้วเท่านั้นแหละ คุณย่าอย่าโมโหเลยครับ ซิงเหอเองก็มีความคิดเป็นของตัวเอง เสี่ยวเปยรู้จักกับจางจงหยวนแล้วก็หูมู่เฉินด้วยเหรอลูก สนิทกันเลยครับ สมัยนั้นจงหยวนเขามาขัดดาบออกศึกให้ผมบ่อยๆ ดาบรบของเปยอ๋องไม่ใช่ใครก็ขัดได้นะครับ จางจงหยวนที่เป็นถึงผู้บัญชาการ ผู้ชายที่ได้รับฉายามือดาบกองกลาง เป็นแค่คนขัดดาบของเขา นี่เรื่องจริงหรือเปล่าเนี่ย ซิงเหอเป็นหลานรักของคุณย่าเท่ากับเธอเป็นคนที่เสี่ยวเปยต้องปกป้อง นับแต่วันนี้ใครกล้าแตะต้องเธอมันก็อยู่ร่วมโลกกับผมไม่ได้ จงหยวนประกาศให้ทางโลกรู้ในนามของฉัน ซูซิงเหอคือคนที่ฉันจะปกป้องและคุ้มครอง ถ้าเธอเป็นอะไรไปแม้แต่ปลายนิ้ว นั่นจะเป็นวันที่ดาบอ๋องเหนือปรากฏ เจ้าเด็กคนนี้ เวอร์มากจะประกาศอะไรกันก็ไม่รู้แหละแต่เวอร์มาก คุณนายใหญ่กลับมาแล้ว มีแขก วี ไอ พี มาด้วย ระวังนะครับคุณย่า แขก วี ไอ พี อะไรหนิงเป่ยไม่ใช่เหรือนั่น ไปรับมันกลับมาทำไม เรื่องในปีนั้นเรารู้กันดีว่าไม่ใช่อุบัติเหตุ การที่เราปกป้องมันเท่ากับประกาศตัวเป็นศัตรูกับสกุลหนิงนะครับ ท่านควรจะยกเลิกการมันแล้วไล่หนิงเป่ยไปไกลๆต่างหาก ใช่ใช่ไล่ไปเลย แบบนี้จะเป็นปัญหาเอานะ ถึงยังไงเขาก็เป็นแขกที่เดินทางมาไกล ทำไมคนพวกนี้ถึงได้ไร้มารยาทกันขนาดนี้นะ พวกแก อย่า เสี่ยวเปยคือลูกเขยสกุลซู อนาคตสามีของชิงเหอ ถ้าฉันยังไม่ตาย ใครก็รังแกเขาไม่ได้ คุณย่า หนูบอกแล้วไงคะว่าหนูไม่แต่ง คุณย่าครับ ในเมื่อชิงเหอเขาไม่อยากแต่งก็สร้างมันเถอะนะ เป็นพี่น้องกันก็ได้ เสี่ยวเปย ให้ฝ่ายผู้ชายประกาศถอนมันจะส่งผลกระทบต่อชื่อเสียงของชิงเหอ สกุลซูเตรียมเอกสารไว้แล้วกันครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเข้ามาเซ็น แต่แบบนั้นก็ไม่ดีต่อชื่อเสียงของนายเหมือนกันไม่ใช่เหรอ ไม่เป็นไร หือ ยังดีที่รู้จักสำเนียกตัวเอง พวกเราควรต้องเป็นฝ่ายประกาศถอนมั่นอยู่แล้ว ถ้าพวกแกกล้าก็ลองดูสิ เอาเลยถอนเลย แล้วคืนนี้ก็ระวังความปลอดภัยในชีวิตกันเอาไว้ให้ดีๆ จงหยวนคิดว่าตัวเองเป็นใครไปเอาความกล้ามาจากไหนมิทราบ ฉันเป็นใคร ฉันคือผู้บัญชาการ เทียนจงจาง จงหยวน พอจะทำอะไรสกุลซูของแกได้ไหม สันผู้บัญชาการเทียนเป่ยหูมู่เฉินพอจะทำอะไรได้หรือเปล่า ผู้บัญชาการเทียนสี่ตะวันตกกัวไปเฟิงก็มาพอจะทำอะไรได้หรือยัง ผู้บัญชาการเทียนหนานใต้หลู่กุ้ยอีก็อยู่ที่นี่ด้วยสันว่าเราเท่พอแล้วนะ เทียนเปยหูมู่เฉิน มือดาบกองกลางจางจงหยวน ซีหลงโหวกัวไปเฟิง เทพกระบี่หลู่กุยอี ห้าผู้บัญชาการใหญ่ใต้ล่ามากันแล้วสี่คน กัวไปเฟิงน้อมต้อนรับการกลับมาของเปยอ๋องหลู่กุยอีน้อมต้อนรับการกลับมาของเปยอ๋องครับ คนพวกนี้อะไรกันยกพวกมาทำไมเยอะแยะ สรุปว่าสกุลซูร้ายกาจแค่ไหนพวกเราสี่ผู้บัญชาการพอจะทำอะไรสกุลซูได้หรือยัง พวกแกมันก็มีดีแต่ปาก บางอาจไม่เป็นไรครับคุณย่า พอมีเสี่ยวเปยอยู่ย่าไม่กังวลอะไรหรอกนะแต่ก็เจ็บหัวใจที่ลูกหลานสกุลซูมันไม่ได้เรื่อง แสดงให้พวกเขาดู ออกคำสั่งแจ้งเตือน เอ หนึ่ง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  ทันทีที่เปิดใช้งานคำสั่งแจ้งเตือนระดับ เอ หนึ่ง ทั้ง เจ็ดสิบสอง จุดจะเข้าสู่สภาวะคับขัน คำสั่งนี้ไม่ถูกเผยแพร่ในหมู่คนทั่วไปแต่ทหารมังกรทั้งหมดจะอยู่ในโหมดสแตนบายรอรับคำสั่งทันทีแน่ใจใช่ไหมว่าต้องการเปิดไซต์ เจ็ดสิบสอง จุดน่าจะเกินไปจุดเดียวก็พอครับ ได้ยินแล้วใช่ไหมยกเลิกคำสั่งก่อนนะเปลี่ยนเป็นจุดเดียว รับทราบ คนเมื่อกี้ใครดูเหมือนผู้บัญชาการจะเคารพเขามาก เขาคือปู้อี ปู้อีราชาชายแดนเหนือที่ได้รับการบูชาเป็นเทพในหมู่คนน่ะนะ เจิ้นเปยอ๋องหนิงเปย เอกสารของเขาอยู่ที่ชั้นเก้าของตึกแม้แต่ฉันยังไม่มีสิทธิ์เข้าถึงเลย ไอ้เราก็นึกว่าแน่จริงทำเป็นออกคำสั่งใหญ่โตสุดท้ายก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนี่วา ก็แค่พวกนักแสดงประกอบฉากที่ได้ค่าตัววันละสองร้อยดูสิว่าแกจะหามาได้อีกกี่คน หือ เอ๋ทำไมจู่ๆก็ไม่มีสัญญาณล่ะของซันด้วยเหมือนกัน ในเวลาแค่ไม่กี่นาทีทำให้สัญญาณโทรศัพท์ทั้งหมดถูกตัดขาดหรือจะเป็นฝีมือไอ้เด็กนี่จริงๆ ทหารมังกรออกปฏิบัติการใครไม่เกี่ยวข้องถอย พาคนสกุลซูทั้งหมดไป เอ๋นี่มันเกิดอะไรขึ้น ไม่ต้องห่วงนะครับคุณย่า แค่สั่งสอนพวกเขาแทนคุณย่าเฉยๆ ไม่อันตราย วันนี้ผมจะกลับบ้านสกุลหนิงนะครับคุณย่า เสี่ยวเป๋ยเรื่องมันผ่านไปตั้งสิบสามปีแล้ว ถึงจะผ่านไปแล้วสิบสามปี แต่ผมก็ไม่เคยลืม คุณย่าเสี่ยวซิงเหอไว้เจอกันใหม่นะ เสี่ยวเป๋ยแม่ของหลานยังไม่ตาย เอ๋นี่คุณย่าพูดอะไร ตอนนี้เขาเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยอยู่คณะอักษร ถ้าไปดูก็จะรู้เอง มหาวิทยาลัยหลงเฉิง แม่ใช่แม่จริงๆด้วย แม่ยังไม่ตาย น่าเบื่อฉันออกไปเดินเล่นดีกว่า เธอก็ไปได้สิ แต่ฉันเนี่ย พ่อเป็นรองผอจะโดดเรียนก็ไม่กล้า ให้ตายเถอะยายป้านี่เข้มงวดกว่าคนอื่นตลอดนั่นแหละ ใครแอบหนีคลาสกลางคันก็โดนจดชื่อ ก็เพื่อรักษาชื่อเสียงไง ถ้าอยากขึ้นเงินเดือนก็ต้องพึ่งพาสิ่งนี้นะ แต่ความจริงซันว่าป้าแกไม่น่าต้องมาเหนื่อย รูปร่างหน้าตาดีขนาดนี้น่าจะใช้ให้เป็นประโยชน์ซะ เอาลงขายในเว็บไม่แน่อาจจะได้มาเป็นกอบเป็นกำ พูดถึงครูบาอาจารย์ระวังปากหน่อย แล้วแกเป็นใครมาเสือกอะไรกับฉัน ฉันก็แค่หาช่องทางรวยให้ป้าแก มันขัดหูขัดตาแกตรงไหน ป้านั้นเป็นแม่แกเหรอ ฆ่ากันแล้วค่ะ หยุดนะ แม่ เปยเอ๋อ เปยเอ๋อ เปยเอ๋อลูกแม่ ผมเองครับแม่ เหล่าหนิงดูซีนี่ใคร หือ พ่อครับ เปยเอ๋อ เปยเอ๋อ ใครให้ลูกกลับมา ที่นี่มันไม่ปลอดภัย วางใจเถอะครับ พ่อกับแม่ต้องทนลำบาก ทนกับคำดูถูกมาสิบสามปี เปยเอ๋อจะชำระล้างความอัปยศนี่ให้เอง พ่อครับแม่ครับ กลับบ้านกันเถอะ พ่อไอ้หมอนั่นแหละที่มันทำแฟนหนู แกเป็นใครไอ้หนู คนที่ทำร้ายนักศึกษาในห้องสอนเมื่อกี้คือแกใช่ไหม หนิงซางหลานเป็นอะไรกับแก รองผอเขาเป็นลูกชายฉันเอง ลูกแกถ้าอย่างนั้นก็ไปสั่งสอนมันให้ดี อย่าลืมวันที่แกเคยมาคุกเข่าของานนี้กับฉันนะ ฉันไล่แกออกได้ทุกเมื่อ คุกเข่ามันเรื่องอะไรกันครับ ช่างเถอะลูกเขาเป็นคนของสกุลหนิง ที่แท้ก็หมาจากสกุลหนิงนี่เอง แกว่าไงนะไอเด็กเป็ด คุกเข่า พ่อ พ่อทำอะไร ทุกคำเหยียดหยามดูถูกที่พ่อแม่ได้รับ ผมจะให้พวกมันชดใช้ทั้งหมด ขาฉันมันไม่มีแรงเลย เหล่าหนิง เดี๋ยวคุณออกไปซื้อของสดมาหน่อยนะคะ ฉันจะทำกับข้าวให้ลูกกิน อืม เปยเอ๋อลูกถือรถเข็นนะ พ่อจะอุ้มแม่ลงไป กับแม่ต้องอยู่แบบนี้กันมาตลอดเลยเหรอ พ่อกับแม่อยู่กันได้สบายมากนะ จงหยวน ครับ คนมาเก็บของหน่อย ย้ายไปที่บ้านสกุลหนิง ครับ เปยเอ๋อเรื่องมันผ่านมาตั้งหลายปีแล้ว สร้างมันเถอะนะลูกนะ จะให้สร้างได้ยังไงกัน สิบสาม ปีก่อนในคืนวันที่ฝนตก พวกเราโดนไล่ล่าจนไม่มีทางไป คุณปู่ก็ต้องตายเพราะพวกมัน กลับมาครั้งนี้มีสามคนที่ผมต้องจัดการ และคนแรกก็คือหนิงฟูกัว ผู้บัญชาการหัวตรง นำดาบอองเหนือมาให้แล้วครับ พี่ขอผมยืมดาบไปเล่นอีกสักสองสามวันสิ เลิกเล่นได้แล้วเอามาเร็ว พวกนายไม่ต้องรีบหรอก ฉันอยากอยู่กับพ่อแม่อีกสักพัก เมื่อไหร่ที่ดาบอองเหนือออกจากฝัก ไม่มีใครในโลกต้านทานได้ ใครกันนะที่มันบีบให้ลูกพี่ของเรา ถึงกับต้องลงดาบด้วยตัวเองนะ ลมอะไรหอบพญามัจจุราชอย่างนายมาถึงที่นี่กันวะเนี่ย ถ้านายไม่บอกบรรพบุรุษนายในนรกไม่ปลอดภัยแน่ ตอนนี้ต้องไปบ้านสกุลหนิงคู่ต่อสู้ไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมาก แต่จบไม่สวยซัว